กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดนะแต่ชื่อภาษาไทยโคตรแปลกเลยนะก็เป็นสไตล์อนิเมะภาษาไทยนะภาพสวยสโตร์ไทยล่าสุดเลยนะผมก็น่าเล่นมากๆอันนี้ผมปรับแนวนอน ขอบจอมันแตกไปเลยไม่รู้นะฮะขออภัยด้วยนะ <laughs> ผมก็งงเนาะก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรในสโตร์ไทยใหญ่ๆเรามีหมดนะ อ่า ทักมาได้เลยครับถนัดทางไหน ไลน์แอดหรือว่า Facebook ได้หมดนะฮะ อ่านี่ก็เป็นแพ็ค แฮร์รี่พอตเตอร์ยังอยู่นะครับใครเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์แพ็คก็ตามนี้เลยนะผมเนาะ แล้วก็ เนี่ยดราก้อนเน็ตนะฮะ อยากเก่งอยากไวนะฮะต้อง ร้านเราเนี่ยโอท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพเนี่ยมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะครับผม มาดูเกมนะฮะ ขออภัยนะ โปรแกรมลองจอมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยตอนนี้ อ่าก็ตอนนี้มีอยู่เจ็ดเซิร์ฟนะผม ล่าสุดเลยนะฮะ ล่าสุดเป็นเจ็ดนะ อ่าเจ็ดนะผม ก็ผมปรับแนวนอนได้นะฮะแล้วก็มีภาษาไทยผมบอกเลยว่า ถ้าเกมปรับแนวนอนได้แบบนี้มันสะดวกสบายเนาะ นะ เต็มจอนะฮะ <coughs> แล้วภาพนี้โอ้โหอนิเมะมากๆเลยแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะฮะ น่ารักคิคุนะฮะ แล้วก็ปรับเต็มจอได้แบบนี้นะ งานดี ที่ต้อง stream เกมเพิ่งมานะผมเนาะ ยอดดาวน์โหลดยังน้อยอยู่นะ ใส่ชื่อไปเลยนะ เนี่ยก็เป็นเรื่องราวนะต่างๆเนาะ เฮ้ยโอ้โห ภาพแตกใหญ่เลย บางอันก็เต็มจอก็เพี้ยนๆหน่อยบางทีเต็มจอก็ดีเนาะแต่ว่าตัวละครมันน่ารักนะดูดิ เฮ้ยมีการตั้งชื่อลูกสาวด้วย <laughs> เออ ชื่อลูกสาวต้องเอมมี่นะฮะ เออมีตั้งชื่อลูกสาวด้วยทุกคน เราจะเป็นอะไรเหรอ ฉันเรียนลูกสาวต้องเป็นนักรบเด้ นี่เนี่ย ลูกสาวหรือตัวหลักเหรอวะ <laughs> โอเคเลือกเรียบร้อยแล้วนะ เรามีอะไร ทำไมเงียบ ฉันชื่อเอมมี่ มันคุยกับเราแล้วเนี่ย เนี่ยมันคุยกับผมอยู่แล้วเนี่ย นี่ฮะดูภาพ ใครจะเล่นแนวนอนก็ได้นะครับ rotation control อันเดิมนั่นแหละ หรือใครจะเล่นแนวตั้งก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่ความถนัด นี่ผมสวมใส่อุปกรณ์เริ่มต้นก่อนเลยนะ ต่อไปก็ไปสู้ต่อนะผม นี่ไงลูกสาวเรา <laughs> คุณพ่อ นี่ผมชื่อเอมมี่นะเนี่ย ทำไมให้ตั้งชื่อสองทีวะ ใส่ไปครับผม ไปต่อสู้ต่อนะฮะ ปรับแนวนอนแล้วแม่งทำไมมันอยู่สูงสูงมาตัวละคร สกง skill มีไม่มีอะไรเลย ของขวัญฉลอง เนี่ยลายเส้นมันน่ารักนะผม เล่นไปดูไปก็เพลินเนี่ย แต่มันคุยเยอะไปหน่อย หาได้เศษชิ้นส่วนมานะผม เราจะปลดล็อก Excalibur กดปุ่มอักษร อันที่สามนะฮะ เนี่ยได้ตัวนี้มาเนาะ โอ้โหตัวนี้สวยจัดนะฮะ แล้วก็เอาพักพวกลงไปนะฮะ ก็จะเป็นจัดสองตัวแล้วเนาะ น่ารัก ไอ้ย่า เชิงเก่งด้วย โอ้โหตัวนี้น่ารักกว่า ดูดิ เบลเชีย อ่ะ มาลองปลดล็อกลาเฟลกัน ไปที่สมุนเช่นเดิมครับนี่ตัวนี้นะผม อันนี้น่าจะเป็นสายฮิวให้เราอ่ะโอ้โหดูดิ ภาพแม่งสวยเกิน แถมมันดีตรงที่มันมีภาษาไทยเนี่ยแจกเพชรอีกพันหนึ่งนะผม กดปุ่มสิบครั้งอัญเชิญ อัญเชิญฟรีด้วยครับ น่าจะได้ใครเพิ่มมาอีกเนาะประมาณนั้นโอ้โหทำงานดีสโตร์ไทยมาแล้วครับผม ใครชอบแนวอนิเมะเบลเบลเนี่ยห้ามพลาดเลย เนี่ยได้สีรุ้งมาหนึ่งตัวนะผม อืมตัวใหม่ ระดับ เอส อาร์ โอ้ต้องใช้ดาวเยอะมากต้องใช้ตัวซ้ำเยอะมาก นี่ฮะ ไม่รู้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะ ยู อาร์ ผมได้มิเทล ตัวอะไรวะตัวธนูนะฮะ นี่ตัว อาร์ โคตรเท่ ตัวอะไรก็ได้ผมว่าต้องทำ <laughs> ตัวซ้ำเยอะแน่ๆดูทรงนะ อันนี้แท้ง แม่งทำดีทุกตัวดูดิ แล้วก็มีเศษนะครับผมใช่ไหม น่ารักทุกตัวนะฮะ โอเค ไม่รู้ว่าได้เหมือนกันไหม อัญเชิญอีกทีไหม หมดแล้ว เลี้ยงดูลูกสาวของเราเพื่อท้าทายในเรื่องที่หลากหลาย <laughs> ไปเลี้ยงลูกๆนะฮะฝั่งบนก็จะเป็น ของเนาะ รางวัล ยืนยัน ยังยังไม่สอนนี่ว่า เราอยู่ไหนอะ นี่ไงตัว ยู อาร์ นะผมพลังเยอะสุด ใส่วุฒไปนะฮะ อัพเวลตรงไหนแล้วว่ามองไม่เห็น ศักยภาพการเจริญเนี่ยเหรอ อันนี้เพิ่มความสามารถพื้นฐาน แชร์นี้ อ๋อ หนูก็เด็กอะเนาะ อัพของมันเองความเจริญ การฝึกอบรม นี่ไงน้ำยา ยังไม่มีให้นะฮะ ยังไม่เปิดไม่ใช่อะไรหรอกครับระบบยังไม่เปิด ศักยภาพอัญมณีโอ้มีเยอะ สกง skill skill อยู่ตรงไหนวะ เออ หาไม่เห็นวะ มีเปล่า นี่ไง สร้างความเสียหายทางกายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค แก่ศัตรู ตัวที่มี เอช พี ต่ำสุด และมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้สถานะ ลดจำนวนการกู้คืน อ๋อ ลด ลดการฮิว ผู้โจมตีเข้าสถานะ ลัคกี้ เพิ่มโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง ไอ้เหี้ยแปลแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย มีอยู่ skill เดียวตอนนี้ผม level up ไปได้ ประมาณนั้น ไป ลองตัวใหม่ก่อน ลองสู้ตัวใหม่ เอ้า ยังไม่ได้เอาตัวละครลงเลย นี่อันนี้ลงก่อน อันนี้มันแท้ง ลองฮิวดูก่อนวะ โอเค มันมีเป็นธาตุเป็นธาตุด้วยนะเนี่ย ตัวธนูผมอย่างที่ อันนี้ลูกรัก ธนูยิง โอ้โห พันสองครับ ยังไม่ได้ ใส่แค่นิดเดียวเอง เอาเรื่องว่ะ อันนี้ยังไม่เห็นว่าทำอะไรเนาะ มันแจกเราธาตุแสงนี่หว่าเนี่ย สายดาบ สายดาบ สายธนู ต้องลองหลายๆตัวครับผม อ้าว เอาลูกรักออกไม่ได้ด้วย เออ เฮ้ย ลองตัวนี้ดิ ไอ้เหี้ยทำมาโคตรเบลนะฮะ ธนูยิงแรงนะเนี่ย ไปเยี่ยงนะผม เออ ฮิวไหม อ่า นี่เป็นตัวฮิวมีแล้ว เดี๋ยวหาตัว damage เสริมลองเอานะครับผม เอาเรื่อง เดี๋ยวเราลงได้ครบตัวก่อนนะจะเก่งขึ้นทีมเราเนี่ย ก็ประมาณนี้เนาะ อ่า เบลสโตไทยเนี่ย งานน่าเล่นมาก แต่ว่าขอบ ขอบชอบเป็นอะไรไม่รู้ไม่ขออภัยด้วย ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กด subscribe เอาไปเล่นเกมนะ เกมนี้ดีมากๆเลยครับ ตัวละครน่ารักมีภาษาไทยด้วยนะยังไงก็ไปก่อนเลยครับ ฝากร้านเติมเกมโอท็อปอัพของเราด้วย เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ สวัสดีจ้า